สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับเราแวะถ่ายคลิประหว่างกลับบ้านนะครับบรรยากาศจะค่ำแล้ววันนี้เราต้องถ่ายให้ได้ครับเอาไว้จะเป็น อี พี สอง อี พี สาม ตอนที่เขาออกดอกสวยๆก่อนก็ได้ช่วงนี้ต้นเลากำลังเป็นราคามากๆเลยนะที่เขาเอาไปทำไม้กวาดนะครับที่เขาเรียกว่าต้นไม้กวาดอย่าสับสนนะครับต้นเลาใบเขาจะใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นทั้งยาสมุนไพรด้วยคนที่เอาไปเป็นไม้ประดับนะครับที่เอาดอกแห้งของเขาไปประดับตามงานพรีเวดดิ้งต่างๆนะครับช่วงนี้เขาขายเป็นกิโลกรัมนะครับสมุนไพรตัวนี้ดีมากๆจะเอาไปเป็นไม้ประดับก็ได้ชาวบ้านหันมานิยมปลูกกันเยอะมากเลยครับไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือต้นเลาครับหรือว่าหญ้าไม้กวาดนั่นเองใบเขาจะเหมือนใบไผ่เลยนะคุณผู้ชมอย่าไปสับสนกับตัวหนึ่งที่ใบเรียวๆนะครับตัวนั้นไม่ใช่นะหน่อของเขาก็กินได้มันจะเหมือนหน่อไผ่ครับมีแต่ต้นเลาทั้งนั้นใบก็นำไปห่อข้าวต้มได้นะไปห่อขนมบะจ่างหลายอย่างครับเอาไปทำข้าวต้มอะไรก็ได้หมดแล้วก็ดอกของเขาช่วงนี้ยังไม่ออกเยอะนะครับช่วงนี้ออกดอกนิดเดียวเองหลายๆคนก็รู้นะครับว่าดอกเลาเขาเอาไปทำไม้กวาดกันครับแต่ตัวนั้นที่ผมบอกว่าอย่าไปสับสนกันตัวนั้นไม่ใช่เลานะครับเลาคือตัวนี้ที่ใบแบนๆอย่างนี้ครับสรรพคุณทางสมุนไพรของเราหรือว่าต้นไม้กวาดก็คือใช้รากของเขานะครับไปเป็นยาแก้ไอในเด็กได้ใบของเขาสามารถต้มแล้วนำเอาไปกวดคอคือเอาไปกลั้วคอเพื่อแก้เสมหะแก้ไอในเด็กครับผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกันใช้ใบนะครับนำไปต้มวิธีใช้ใช้ใบแห้งประมาณเจ็ดสิบกรัมครับต่อน้ำหนึ่งลิตรต้มประมาณยี่สิบนาทีแล้วใช้น้ำมากลั้วคอได้เลยตัวนี้จะช่วยละลายเสมหะออกมาจากคอได้ดีมากๆเลยรากของเขายังช่วยในการแก้ไข้แก้เสมหะหลักๆเลยก็เกี่ยวกับเสมหะเกี่ยวกับไข้นะครับช่วงนี้ยิ่งเป็นโรคโควิดอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศหนาวคุณผู้ชมสามารถใช้ใบของใบเลานี่แหละถ้าเราไปเจอตามทางเอาไปต้มดื่มได้เลยครับตอนนี้ช่วยขับเสมหะได้ละลายเสมหะได้ครับเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้เห็นไหมเต็มเลยเดี๋ยวสักพักดอกมันออกเยอะชาวบ้านก็มาเก็บแล้วเอาไปเป็นไม้กวาดครับหรือว่าจะเอาไปเป็นประดับตามงานพรีเวดดิ้งต่างๆตัวนี้จะสวยมากๆเลยแล้วเวลาดอกมันบานมันจะสวยสวยมากๆเลยคุณผู้ชมจะมีความปุกปุยมากๆเลยหน่อเลาผมก็เคยกินอยู่นะมันเหมือนหน่อไผ่เลยเดี๋ยวดูก่อนนะครับรู้สึกว่าจะเจอแล้วหน่อหนึ่งอืมนี่ไงเจอแล้วสามารถกินได้ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะคุณผู้ชม มีคนบอกว่าหน่อเลานี้มีรสชาติดีมากๆเลย หน่อเลามันจะ เอามาลวกก็ได้มาต้มมาแกงก็ได้ครับ แต่ถ้าหน่ออ่อนกว่านี้ที่มันเพิ่งผุดขึ้นมาเพิ่งแตกขึ้นมานะครับ ใช้ตัวนั้นนะครับ ไปแกงได้ ผมเคยกินแกงหน่อเลา มันจะหวานๆครับคุณผู้ชม และอย่างที่ผมบอกนะ มันแก้ไอ แล้วทีนี้เขาก็จะมีรสหวานน้อยๆ หวานเล็กน้อยอยู่ นี่ครับ ตรงนี้ เอาไปแกงกินได้ เดี๋ยวผมจะกินให้ดู หวาน หวานมากเลย เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ต้นเลาหรือว่าหญ้าไม้กวาดของเรา สรรพคุณหลักๆเลยก็แก้ไอ แก้เสมหะ แล้วก็แก้ไข้ครับ ใบก็เป็นยากลั้วคอไว้สำหรับคนที่มีเสมหะนะครับ ส่วนรากก็แก้ไอ แล้วก็แก้ไข้ได้ด้วยครับ รากก็เหมือนกัน เอาไปต้มใช้สักประมาณ สี่เง่านะครับ ไปต้มน้ำดื่ม ต้มประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที มากินเช้าและเย็นนะครับ ตัวนี้จะช่วยแก้ไข้แก้ไอได้ด้วย เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งครับคุณผู้ชม วันนี้JinAomsinก็พามาเรียนรู้สมุนไพร หญ้าเลาต้นเลาหรือว่าหญ้าไม้กวาด วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สมุนไพรทุกตัวถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนครับสำหรับต้นเลาของเราครับ สวัสดีครับ